ข้าพเจ้า นายสมบัติทวีจันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแมด พร้อมด้วยประสบนิกรบุคลากร ส่วนตำบลกำแมดคณะกรรมการสถานศึกษา ข้าราชการครู ทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และ ลูกๆนักเรียน โรงเรียนบ้านหัววัว อุสุภราชวิทยาคาร และผู้ มอบทุนการศึกษามีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง เนื่องใน มหามงคล ที่ใต้ฝ่า ละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพรรษา ปวงชนชาวไทยต่าง ชื่นชม ปิติโสมนัส ที่ยิ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญ มีพระลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และ ทรงมุ่ง มั่นประกอบพระราชกรณียกิจ นับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนและราษฎรทั่วราช ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ เหล่าปวงชนชาวไทยได้นับถือเป็นโอกาสแสดงความจงรักภักดีอยู่อย่างล้นพ้น โครงการอันเนื่องจากพระราชดำรัส หลายโครงการ ได้แก่โครงการศิลปาชีพ เป็นต้น และจาก พระปรีชาญาณพระ อริยภาพ และการเริ่มต้นใต้ฝ่าพระองค์ธุลีพระบาทได้ก่อให้เกิดประโยชน์ อย่างใหญ่หลวงแก่ ประสบนิกรชาวพื้นภูช่วงฝีมือไทยทั่วแผ่นดิน เป็นผลดีกับระบบเศรษฐกิจและสามารถ จัด ความมั่นคงและประเทศชาติ ได้ประมาณค่าไม่ได้ด้วย พระราชกรณียกิจ หนักหน่วง เพื่อปวงชนที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดระยะเวลายาวนานกึ่งศตวรรษนี้ ทำให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงประทับอยู่ใน ดวงใจของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ณ วาระหนึ่งเป็นสุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษานี้ ข้าพเจ้าพระราชทานพระ ราชานุญาต นำประสบนิกรณ พื้นที่ชุมชนแห่งนี้กราบบังคมทูลถวายพระมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ โปรดอภิดลบันดาล
โปรดอภิดลบันดาล
ให้สมเด็จพระ นางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระเจริญ สิริ นิ สุภัย ทั้งพร้อมด้วยเหตุ นิรภัยพรชัย พระเกียรติพระคุณแผ่ไพศาล ใน ทั่วทิศสานุทิศ ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า เหล่าประสงค์นิกร ตราบชั่วนิรันดร์กาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะเราจะได้ร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ลมใจของปวงประชา เดชะองค์สมเด็จพระราชินี เมืองบารมี ที่ทาง องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ราชา พระพุทธเจ้าขอสาธุดี สยมพระลงราจันทร์ขวัญลา ปุญญาสมสง่าบารมี ขอน้อมพระพุทธเจ้า ขอท่านพระองค์จุลี สาธุดี มหาราช สาธุดีมหาราชินี
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ